เปิดอันดับคะแนนของสาวไทยล่าสุดหลังแพ้โปแลนด์เกือบหลุดโผคืนนี้ต้องชนะเท่านั้น หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้โปแลนด์ 0-3 เซตในศึกชิงแชมป์โลก 2022 เมื่อคืนที่ผ่านมา 27 กันยายน 2565 1 แพ้นัดนี้ไทยร่วงมาอยู่อันดับ 4 ทำให้โอกาสเข้ารอบสั่นคลอนเล็กน้อย ผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ไทยชนะ 1 แพ้ 1 มี 2 คะแนนรั้งอันดับ 4 ของกลุ่ม ซึ่งตามกฎการแข่งขันจะนำทีมอันดับ 1-4 เข้ารอบ และตอนนี้มี 2 ทีมที่อันดับต่ำกว่าเราคือโครเอเชียกับเกาหลีใต้แพ้รวดทั้งคู่ 2 นัดถัดไป 2 นัดคือนัดชี้ชะตาเข้ารอบอย่างแท้จริง โปรแกรมการแข่งขัน 2 นัดถัดไปไทยจะพบกับโครเอเชียและเกาหลีใต้ ซึ่งทั้งสองทีมมีอันดับที่ต่ำกว่าไทยทั้งคู่ ฉะนั้น 2 เกมนี้เป็นการแข่งขันสำคัญมากถ้าหากอยากเข้ารอบต่อไปห้ามแพ้เด็ดขาด ถ้าชนะ 2 นัดติดแทบการันตีเข้ารอบ 100% แต่ถ้าชนะ 1 แพ้ 1 ก็ต้องไปลุ้นนัดสุดท้ายกับโดมินิกันแม้ทางสถิติของการแข่งขันจะระบุว่าชนะแค่ 2 นัดในรอบแรกก็เพียงพอต่อการเข้ารอบแต่ก็เคยมีครั้งหนึ่งที่มีทีมชนะ 2 นัดตกรอบเหมือนกัน รั้งอันดับ 5 เพราะเกิดสถานการณ์พลิกล็อกตัดแต้มกันในกลุ่มบางคู่ 3 ไทยแข่งกับโครเอเชียได้พักไม่ถึง 18 ชั่วโมง หลังจบเกมกับโปแลนด์ที่แข่งในเวลา 1:30 น.นัดต่อไปของไทยจะแข่งเป็นคู่แรกของวันในเวลา 19 นาฬิกา ตามเวลาในประเทศไทยเท่ากับว่าสาวไทยมีเวลาพักฟื้นจากความล้าไม่ถึง 1 วันเต็ม ฮ่าฮ่า 4 อันดับโลกโปแลนด์ขยับขึ้น 1 อันดับสำคัญกับโอลิมปิกมาก การคัดเลือกวอลเลย์บอลหญิงไปโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพจะมีการคัดเลือก 2 ระบบโดยมีทีมที่มีสิทธิ์ได้ไปทั้งหมด 11 ทีม ไม่รวมเจ้าภาพ ขอบคุณ volleyballworld.com